ลิปนี้นะคะมิวจะมารีวิวลิปจิ้มจุ่มที่มิวชอบแบรนด์แรกนะคะ EP แรกเลยนะคะ ก็จะเป็นแบรนด์ของ Maybelline Super Stay Vinyl Ink นั่นเองนะคะ เป็นเนื้อที่คล้ายๆหนังแก้วทุกคนหนังที่มันมีความ matte แต่ว่ามันก็เล่นแสงแล้วก็มีความเงานั่นเองนะคะนี่มิวก็ทามานี่ประมาณนี้ ซึ่งเขาออกมาด้วยกันก็หลายสีเลยทีเดียวนะคะมิวมีทั้งหมดเนี่ย4สีทุกคนถ้าไม่ชอบจริงก็คือไม่ซื้อหลายสีแน่นอนนะคะ มีความติดทนแบบอยู่ที่ว่าเรากินอะไรด้วย แล้วก็ทาหนาไปไหมส่วนใหญ่ก็จะติดทนมากกว่าแบบ 50% นะทุกคนที่มันยังเหลืออยู่นะแบบกินข้าวทั้งวันอะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะ ในปากนั้นเนี่ยมันจะค่อยๆลอกออกไปนั่นเองนะคะ บางทีก็เป็นขุยบางทีก็เป็นขุยนะทุกคนถ้าทาเยอะเกินไป2รอบนี้มันก็จะเป็นขุยได้เบอร์แรกจะเป็นสีที่ชื่อว่า15ทุกคน ส้มอมชมพูนุดๆนะทุกคนทาได้ทุกวัน เมื่อก่อนคือแบบ ทาเก่งทาทุกวันไปเลยนะคะ นี่ทาในชีวิตประจำวันได้ทุกคนแล้วก็รอด สีมันจะคล้ายกันไหมแต่ว่าอันเนี้ยมิวเอาผสมกันนะคะ กลิ่นหอมเหมือนขนมแพคเกจจิ้งเนี่ยต้องให้จริงๆทุกคน แต่ละสีเขาก็จะมีสีเฉพาะของเขาเลยนะแต่ว่าจะมีบางสีที่ออกใหม่อาจจะแบบซ้ำกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยเองนะมองแบบสามมิติทุกคนนี่เห็นไหม สองอัน ก็ได้เป็นเงี้ยโอ้ยมันเป็นลายโอ้มันเก๋นะทุกคนนะเป็นเนื้อแรกๆเลยที่มีความมันวาวแต่ว่าจุกไม่หลุดอะไรพวกนี้นั่นเองนะคะ นี่ ถ้าทิ้งมันไว้สักแป๊บหนึ่งมันคือจะเซ็ตตัวแล้วก็ จุกไม่หลุดแล้ว บางคนก็บอกว่าเหนียวนะมันแล้วแต่ความชอบของคนนั่นเองส่วนตัวก็คือเหนียวนิดนึงแต่ว่าเหนียวของเขามันก็ยังทำให้ลิปมันเกาะปากอยู่นั่นเองนะคะ35ชิกกี้นั่นเองนะคะทุกคนตัวนี้จะเป็นเหมือนนูดชมพู อมม่วงๆนิดนึงนี้มิวด้ามารีวิวไงก็เลยไม่ได้เลือกว่าสีนี้มันเหมาะกับเราไหมอะไรเงี้ยตัวนี้พอทาเดี่ยวๆตอนแรกคือมันรอดนะพอมิวใช้ไปสักพักหนึ่งแบบผ่านไปสักพักหนึ่งทาเดี่ยวๆปุ๊บไม่รอดว่ะคือปากมันดูเทาอะทุกคนแล้วผิวมิวก็เหลืองใช่ไหมแล้วพอทานี้ปุ๊บก็กลายเป็นว่าหน้าดูเทาๆดูซีดๆดูแบบยังไงก็ไม่รู้ก็เลยไม่ได้ทาอันนี้เดี่ยวๆมาตั้งนานแล้วต้องทาผสม นี่นั่นเองนะคะทุกคนสีต่อไปก็ยังคงเป็นนูดอีกเช่นเดียวกันนะคะที่ชื่อว่า120 Punchy นะคะตัวนี้เลือกมากับมือนะคะชอบมากๆเลยเป็นนูดอมน้ำตาลนะคะทุกคนคือมิวรู้ตัวแล้วตัวเองเป็นคนที่ชอบโทนนูดนะอ้าวลืมไป ก่อนทาจะต้องเขย่าเป็น signature เขานะคะนี่มันจะมีเสียงแบบเนี้ย มันเป็นกิมมิกอย่างหนึ่งนะมันก็ไม่ได้ค่อยมีแบบลิปที่มันจะเขย่าก่อนทาอะไรแบบเนี้ยนะ ก็โทนน้ำตาลมาเลย แต่เป็นโทนนูดทั้งหมดนะทุกคนสวยมากทุกคนตัวนี้ก็คือทาเดี่ยวๆได้นะรอดนะคะสามารถทาคู่กับหลายๆลุคได้เลยคือมิวชอบมากเลยช่วงหนึ่งก็คือทาแบบทุกวันนะคะคิดอะไรไม่ออกก็คือทาพันชี่ไว้ก่อนนะทุกคน เหมาะกับสาวผิวสองสีแบบเรานะคะผิวแบบ อมน้ำผึ้งอะไรเงี้ยไปทั้งโทนเหลืองอะไรเงี้ยนั่นเองนะคะสีสุดท้ายนะคะที่มิวเพิ่งได้มานะคะก็จะเป็นสี125คีนนะคะทุกคนนี่สีจะเข้มที่สุดนะ จะเป็นโทนส้มๆพีชๆนะคะทุกคน25 สดใสกว่าบรรดาทั้งหมดที่มีอะไรเงี้ยนะตัวนี้มิวก็ทาด้านในปากนะคะ ทาผสมกับลิปตัวอื่นก็ได้นะคะทุกคนอย่างเช่นลิป matte อะไรอย่างเงี้ยชอบทาคู่กันมากเลยนะคะ ก็จะเป็น Super Stay Matte เอา matte ทาไปก่อนแล้วค่อย เอาตัวแบบ vinyl ink เนี่ยทับอีกทีนึงนะมันก็จะได้ความฉ่ำวาวขึ้นแล้วก็ติดทนคูณ 2 นะคะทุกคนแต่ว่าต้องซับตัวนี้ออกก่อนนะให้เนื้อมันแบบแห้งก่อน แล้วถึงจะค่อยทา vinyl ink ทับนั่นเอง มันไม่ฉ่ำวาวแบบเลอะเทอะทุกคนมันฉ่ำวาวแบบว่าติดทนนั่นเอง ซึ่งเป็นเนื้อที่แปลกมันก็เลยแบบไม่เหมือนใครเลยแล้วก็คือ ชอบเป็นการส่วนตัวก็เลยมีแบบมากกว่า1สีนั่นเองนะคะคำแนะนำในการทานี้ก็อย่าลืมว่าก็ต้องเขย่าก่อนทานั่นเองนะคะ ทุกคนทั้งแบบ10วิอะไรอย่างเงี้ยนะก็สามารถทาได้เลยนะคะ แล้วก็หลังจากทาเสร็จแล้วทาเดี่ยวๆนะก็ทาแบบเต็มปากไปเลยทุกคนถ้าเป็นสำหรับมิวนะเพราะว่าเป็นคนถนัดทาเต็มปากอยู่แล้วเพราะว่าขอบปากคล้ำไงคนนี้ก็คือสามารถกลบสีปากขอบปากได้มิดเลยนะคะ ให้เขาเซตตัวประมาณ 3-5 นาทีนะคะ ก็ไปทำอะไรก็ได้ทุกคนเนี่ยก็ ให้ลิปเซตตัวนะแล้วมันก็จะแบบ ก็อย่างที่บอกนะคะว่ามัน ไม่หลุดเลย ด้วยความเงาหลุดออกมา แต่มันก็ยังดูฉ่ำวาวอยู่นั่นเองนะคะซึ่งแบบดีงามมากๆเลยนะคะทุกคนสำหรับ Maybelline Super Stay Vinyl Ink นี้นะคะ ซึ่งเทียบกับราคาแล้วนะคะ มีคิดว่าเขาค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะคะ ก็อย่างที่บอกนะลิปราคาประมาณนี้ต้องเลือกสีที่แบบว่าเราทาได้ตลอดทาได้ทุกวัน มิวก็เลยเลือกเป็นสีนูดมานั่นเองนะคะ สีแบบที่เข้มๆฉูดฉาดอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้เลือกมาเท่าไหร่ยกเว้นสีแบบ 125 นั่นเองนะคะ ที่เลือกมาก็คือยังทาได้อยู่ทุกวันนะทุกคนก็คือเอาผสมกับสีไหนก็ได้อะไรเงี้ยก็จะได้เป็นสีอีกสีหนึ่งขึ้นมานั่นเองนะคะ แล้วก็สีที่รอดกับผิวสีน้ำผึ้งเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกนะเป็น1เบอร์ 15 นะคะ แล้วก็เป็น 120 แล้วก็ 125 อะไรเงี้ยทายังไงก็รอดนะทุกคนสำหรับสาวผิวสีน้ำผึ้งแบบนี้นั่นเองนะคะ ที่เลือกมาก็จะเป็น 3 สีประมาณนี้นะคะ อีกสีหนึ่งก็สามารถเอาไปผสมกับสีอื่นได้นั่นเองนะคะไงก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมไปเลือกซื้อแล้วก็เลือกสีที่ชอบกันได้ แต่แนะนำว่าให้ไปเลือกด้วยสีผิวตัวเองดีกว่าเนาะอย่าเลือกสีที่แบบอยู่ตามเน็ตตามอะไรอย่างเงี้ยมีคิดว่ามันไม่ค่อยเหมือนกับที่เราไปลองเองมากเท่าไหร่นะคุณก็ไปที่วัตสันนะคะพุ่งตัวไปแล้วก็ไป test สีด้วยตัวเองจะดีกว่านะคะ